สวัสดีครับ ในเรื่องของหลักสูตรสหกรณ์เป็นการวาดฝันและก็จะเป็นจริงในเร็ววันนี้ ความจำเป็นของประเทศไทย เราก็ทราบกันดีว่าระบบสหกรณ์นี้เราดำเนินการมาเป็นเวลาอันยาวนานแล้ว จนถึงวันนี้สหกรณ์ทุกอำเภอในประเทศไทย มีความสำเร็จ ในเรื่องของการบริหารการจัดการของสหกรณ์ โดยรัฐบาลก็มีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าไปดูแลรับผิดชอบ กรมสหกรณ์หรือกรมส่งเสริมบัญชีสหกรณ์ ส่วนในภาคเอกชนก็จะมีสมาชิกสหกรณ์อยู่ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดในประเทศไทย แต่สิ่งที่จะชี้ชัดว่าคนที่จบสหกรณ์จริงๆเนี่ยถามว่าตรงนี้เป็นความสำคัญ มีหลายสถานการศึกษาซึ่งได้ใช้ความพยายาม แต่ก็ไปอยู่ในโครงสร้างของการบัญชีหรือว่าโครงสร้างของการบริหารธุรกิจเป็นหลัก แต่เรากำลังคิดกันอยู่ว่ามหาลัยกรุงเทพธนบุรีเราจะต้องตั้งเป็นคณะ คือคณะการสหกรณ์หรือคณะสหกรณ์ คือเป็นการยิงตรงทำตรง จบแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำงานของสหกรณ์โดยตรง แล้วก็เป็นเรื่องของความเป็นพิเศษ เพราะว่าสหกรณ์ที่จบโดยตรงเนี่ยมีมีไม่กี่ที่จะพูดได้ว่ากี่คน แล้วเราจะเชื่อมโยงว่าอาเซียน ซึ่งถ้าเราใช้กระบวนการของสหกรณ์นี้ ประเทศอื่นในอาเซียนที่ยังไม่เคยทำก็อยากจะได้ต้นแบบจากเรา หรือประเทศที่ยังไม่ได้รู้จักคำว่าการทำสหกรณ์กับประชาชนเป็นอย่างไร แต่ประเทศไทยเนี่ยเราทำบอกว่าสหกรณ์ทุกอำเภอก็จะมีเงินกองทุนสหกรณ์ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าล้านบาท นั่นคือเงินที่สมาชิกสหกรณ์ได้ได้ร่วมกันทำเรื่องของผลิตผลการเกษตร แล้วการที่จะซื้อไออาหารไปบำรุงพืชก็คือปุ๋ยเนี่ยทำกันอย่างไร อันนี้ก็จะเชื่อมโยงกันไปทั้งหมด ก็บอกว่าในเบื้องต้นนี้นะครับ เราก็จะใช้สถานีโทรทัศน์ของ บี ที ยู มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เพื่อที่จะสื่อไปถึงสมาชิกสหกรณ์ทั่วทั้งประเทศ แล้วก็จะมีการจัดอบรมในเรื่องของหลักสูตรต่างๆ เรียนรู้ทางโทรทัศน์แบบให้เปล่า แบบให้ฟรีนะครับ แล้วค่อยมาอบรมกันในเรื่องที่จะเน้นแล้วก็ให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการที่จะเรียนรู้ระบบของสหกรณ์เกษตรของสหกรณ์ แล้วเมื่อเราศึกษาในทางไกลของโทรทัศน์แบบฟรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีแล้วเนี่ยก็จะก่อให้เกิดความรู้ แล้วเราจะจะมีการอบรมเพื่อที่จะเป็นเกียรติบัตรให้กับบุคคลที่เข้าร่วมอบรมในโครงการ เป็นการสำเร็จ คนที่จบชั้นป หก ก็อบรมได้ เข้าสู่โครงการได้ คนจบชั้นม สาม ก็ได้ คนจบชั้นม หก ก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องของการเรียนรู้ของกระบวนการสหกรณ์ แล้วเราก็ดำเนินการที่จะเปิดในหลักสูตรสหกรณ์ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็จะเชื่อมไปถึงปริญญาเอกในความเหมาะสมของเวลานะครับ เราก็จะเริ่มต้นกันครับ
ครับขอบคุณมากครับ